เปิดท็อป ห้า ใครคือนางเอกละครแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ต้องบอกเลยว่าในปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีละครหลายเรื่องที่สนุกและเข้มข้นเรียกเรตติ้งเข้าช่องแบบรัวๆเลย และหากจะพูดถึงละครก็ต้องพูดถึงนางเอกละครเพราะเป็นของคู่กัน และวันนี้ทีมงานที่นี่ ดอท คอม ได้รวบรวมสี่นางเอกแถวหน้าของวงการที่ฝีมือการแสดงละครปีนี้ไม่ธรรมดาจริงๆจะมีใครบ้างมาดูกันค่ะ เต้ยจรินพรจากละครเรื่องมาตาลดาในบทบาทของมาตา สาวที่มองโลกในแง่ดีที่ผู้ชมดูแล้วอยากเป็นมาตากันทั้งประเทศ เอนทองประสมในบทบาทโมเจนจากละครรีเมคเรื่องเกมรักทรยศ ขาดเธอไม่ได้จริงๆเบลล่ารานีจากละครเรื่องพรหมหมลิขิตละครฟอร์มยักษ์สุดยิ่งใหญ่ของช่องสาม ปุ๊กลุกฝนทิพย์จากละครเรื่อง วี ไอ พี รักซ่อนชู้ และกรีนอัษฎาพรจากละครเรื่องพนมนาคานั่นเองค่ะ